กิจกรรมการยกระดับและสร้างมูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูปด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม พื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้โครงการ สามจุดสองถึงหนึ่ง การยกระดับสินค้าเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรม บริษัทโนเรตเวล จำกัด ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สี่ทับหนึ่ง ถนนริมคลองสม ทวิน สาม อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม มีทั้งสิ้น สาม สาขา ได้แก่สาขาจังหวัดมหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดกาฬสินธุ์ ทำการผลิตและจำหน่ายเคมีภัณฑ์และสมุนไพรอบแห้ง ผลิตภัณฑ์ของกิจการได้แก่ น้ำยาทำความสะอาด สบู่เหลวสมุนไพร จากการเข้าร่วมโครงการได้รับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ น้ำยาล้างจานสมุนไพรสูตรนาโน ผลิตจากสารสกัดสมุนไพรหลายชนิด ใช้ทำความสะอาดล้างจาน ขจัดคราบสกปรก ขจัดคราบมันที่ติดภาชนะให้สะอาดไร้สารตกค้าง ลดการสะสมของเชื้อโรค และกลิ่นคาวอาหารต่างๆ มีกลิ่นหอม น้ำยาล้างจานสมุนไพรสูตรนาโนใช้ทำความสะอาดล้างจาน ขจัดคราบสกปรก ขจัดคราบมันที่ติดภาชนะให้สะอาดไร้สารตกค้าง ลดการสะสมของเชื้อโรค และกลิ่นคาวอาหารต่างๆ ช่วยให้ภาชนะมีกลิ่นหอม จำหน่ายราคาแกลลอนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สามารถเพิ่มยอดขายคิดเป็นร้อยละ สามสิบ ขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ ห้า กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม